ครับผมสวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ 12 มิถุนายน 67 นะครับตอนนี้เวลา 16.30 น.นะครับ บ่าย 4:30 นนะครับ ลูกบิด GOTOH JAPAN นะครับ สภาพดีอันนี้เก็บไว้ใหม่เอี่ยมเลยเป็นของปีเก่านะครับแน่นหนึบเลยนะครับคุณภาพดีมากแถมน็อต ลูกบิดให้6ตัวนะครับอันนี้เป็นของแถมนะ น็อตนี่เป็นของแถมนะครับถ้ามันใช้ได้ไม่ดีก็ซื้อน็อตใหม่หาได้ไม่ยากครับ ลูกบิดนี่เป็นรุ่นเก่าตรงนี้ครับ ด้านหน้าจะปั๊ม G GOTO นะครับด้านหลัง ของลูกบิดจะปั๊ม Japan นะครับ GOTO ข้างหลังมันจะมีเกาหลีมีจีนด้วยนะครับถ้ามันไม่ปั๊ม Japan นี่มัน พูดยากครับ ให้มันปั๊ม Japan แบบนี้ครับชัวร์ของเก่าแล้วก็ดีมากปั๊ม Japan ด้านบนด้านล่างปั๊ม G GOTO นะครับ ดูทีละตัวนะครับ ลูกบิดตัวที่1ครับ สภาพดีเป็นโครเมียมยังเงาวับอยู่เลย นะครับผมไม่ใช้น้ำยาอะไรเช็ดทั้งนั้นนะครับผมใช้แค่ผ้าแห้งนะครับ นี่ครับ ใช้แค่ผ้าแห้งเช็ดนะครับ มันย้อนแสงนิดนึงนะครับย้อนแสง ยังเงาวับแล้วลูกบิดหนักมากครับ ลูกบิดพวกรุ่นเก่าๆพวกนี้มันหนัก มีความเสถียรในการตั้งสายนะครับสายเพี้ยนยากมาก ด้านหลังจะปั๊ม Japan ด้านบนนะครับเป็นตัวนูน ด้านล่าง ปั๊ม G GOTO ผมเช็คแหวนให้นะครับ ตัวที่1นะครับเช็คกันไปทีละตัวอยู่ด้วยกันนะครับ ยอดเยี่ยมใช้งานได้ดีครับเห็นชัดๆไหมครับ มันจะปั๊ม Japan และ G GOTO แบบนี้นะครับ เอาละครับผมสวมแหวนเข้าไปก่อนนะมันจะมีแหวนอันนึงแล้วก็ตัวครอบนะครับ เห็นไหมครับแหวนอันแรกแหวนก็หนาเลยนะครับ มันจะสวมลงไม่ได้สุดนะเพราะว่ามันจะต้องเผื่อเกลียวไว้สำหรับหน้าไม้ของตัวคอนะครับมันจะพอดี ไม่จำเป็นต้องเอาเกลียวลงสุดเอาละครับทีนี้มาเช็คการใช้งาน ให้สังเกตนะครับ ตรงรูร้อยสายนะครับ เดี๋ยวผมจะบิดให้ดูว่ารูร้อยสายมันหันหน้าไปไหมโอ้โหมันหนึบมากครับ นะครับรูร้อยสายนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวเราจะหมุนรูร้อยสายเขาจะหันหน้าไปรอบหนึ่งนะครับ ให้ดูนะครับ เริ่มหันหน้าไปแล้วนะครับรูร้อยสาย ลูกบิดหนึบนะครับคุณภาพดีครับยังหนึบๆอยู่เลยครับรับรอง ของดีครับโอเคใช้งานได้ยอดเยี่ยมนะครับ อันที่1เทสแล้วเอาไว้ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตัวที่2ครับ ดูสภาพทีละตัวเลยครับละเอียดอ่อนครับโอ้นี่สวยมากเลยตาโกโตไม่มีริ้วรอยเลยครับ รูน็อตเป็นรูตรงนะครับถ้าใครรูน็อตไม่ตรงไม่เป็นไรแล้วก็เจาะ ตรงนี้เลยสมมติเราเป็นรูเฉียงอยู่ใช่ไหมครับคอกีตาร์เราจะใส่รูตรงแล้วก็เจาะรูนี้เลยตรงรูเฉียงอันรูเดิมก็อุดไว้ เราได้ลูกบิดดีๆก็มันก็สายมันก็เสถียรครับเพี้ยนยากสายขาดยาก นะครับสวยเป็นโครเมียมที่สวยมากแล้วหนักนะฮะ ดูสิครับมีปั๊มอีกไหมมีปั๊มเช่นกันนะครับ Japan ด้านบนแล้วก็ G GOTO ด้านล่าง เช็คเกลียวครับ ใช้งานได้ครับ นะครับให้ดูว่าชัดตัวปั๊มนะครับ นะ Japan ด้านบน G GOTOH ด้านล่าง นะครับมีแหวน มีเกลียวนะครับ เช็คการใช้งานลูกบิดครับ ทีนี้ก็ให้ดูที่ รูร้อยสายนะครับเดี๋ยวเอากล้องมาหน่อยนึง ให้ดูร้อยสายนะอยู่ตรงนี้นะครับนะจะให้เขาหมุนมาด้านหน้าหาเรานะครับให้รูร้อยสายหมุนมาข้างหน้า มาแล้วครับใช้งานได้ยอดเยี่ยมครับเห็นไหมครับรูมาแล้ว เหนียวหนึบครับ แน่นหนึบ ตัวที่3ครับ โมสภาพเยี่ยมเลยมีริ้วรอยแค่เล็กน้อยนิดเดียวเอง นะครับสวยมากรูเป็นรูตรงนะครับ ยังสวยมากนะครับเนี่ย ผมใช้แค่ผ้าเช็ดนะ ไม่ใช้น้ำยาอะไรทั้งนั้นนะครับ ดูขาเดี๋ยววัสดุแข็งหนามากเลยเห็นไหมครับแค่รูนี่ก็กินขาดแล้ว อันนี้ราคามันแพงไม่แพ้กับพวก US เลยนะครับลูกบิดพวกนี้เจ๋วเลย ปั๊ม Japan ด้านบนปั๊ม G GOTOH ด้านล่างนะครับ Japan เป็นตัวนูนเลย เช็คเกลียวกันครับ เดี๋ยวจะไปเร็วหน่อยเนาะ เอาละครับ ไม่เอาดีกว่าเอาละเอียดละเอียดเหมือนเดิมมาแหละ ปั๊ม Japan ปั๊ม G GOTOH นะครับ แหวนใช้งานได้ดีนะครับมีแหวนมีเกลียว นะครับเดี๋ยวมาเช็คลูกบิดกันว่ามัน หมุนได้ไหมนะครับ ให้ดูตรง รูร้อยสายตรงนี้นะครับ จะทำให้มันหมุนกลับไปทางฝั่งนู้นแล้วหมุนกลับหน้ากลับมานะครับ หมุนไปแล้วนะครับ หมุนหน้ากลับมาแล้วนะครับใช้งานได้ยอดเยี่ยมครับรูร้อยสายกลับมาแล้วครับ ต่อไปตัวที่4ครับ สวยครับสวยเลย นะครับโหดูเด่นหนาปึ๊กเลยอะ ขาตรงเนี้ย โลหะดีมากเลย นะครับมีคราบเล็กน้อยเอง สวยครับหนักนะหนักมากเลย ปั๊ม Japan ด้านบนปั๊ม G GOTOH ด้านล่างยอดเยี่ยมครับเช็คเกลียวกัน ใช้งานได้ดีครับ ให้ดูปั๊มมาชัดนะครับ ปั๊ม Japan และ G GOTOH ใช้งานได้ดีครับเดี๋ยวมาเช็ครูร้อยสายสิครับหันหน้าได้ไหม ตอนนี้รูร้อยสายอยู่ตรงนี้นะครับรูร้อยสายให้เขาหันหน้าไปแล้วหันหน้ากลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ บิดให้ดูนะครับสังเกตรูร้อยสายนะครับบิดหันหน้าไปแล้วนะ หันหน้ากลับมาแล้วนะครับ ยอดเยี่ยมแล้วหนึบเลย ครับตัวต่อไปครับตัวที่5ครับ สภาพดีเลยครับ หน้าสวยเลย หน้าสวยเลยนะครับ ผมเก็บไว้อย่างดีนะ เก็บไว้ใส่ซองกันชื้น สวยงามมากดูวัสดุเขาสิครับ ปั๊มไม้ตัวนี้ปั๊ม Japan ด้านบน ปั๊ม G GOTOH ด้านล่าง อย่างนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับ แต่ถ้ามันได้ปั๊ม Japan เนี่ยมันมีของจีนของเกาหลีด้วย เช็คเกลียวครับ ให้ดูปั๊มมันชัดครับ อย่างนี้หายห่วงเลย มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจาก Japan รุ่นเก่าและรุ่นใหญ่ด้วยครับ นะครับเกลียวมีแหวนมีเกลียวเรียบร้อย เช็คการทำงานของลูกบิดให้นะครับ สังเกตที่รูร้อยสายนะครับรูร้อยสายหันหน้าอยู่ตรงกลางนี้นะครับเดี๋ยวทำให้กล้องมันชัดก่อน โอเค เราจะบิดให้เขาหันหน้าไปฝั่งนู้นนะครับ รูร้อยสายหันหน้าไปแล้วนะครับ ทำเสียงตื่นเต้นเพื่อ <laughs> หันหน้ากลับมาแล้วนะครับ ใช้งานได้ยอดเยี่ยมนะครับรูร้อยสายหันหน้ากลับมาแล้วนะ ตัวสุดท้ายครับ ตัวที่6สภาพเป็นอย่างไรโอ้สวยมากครับ ตัว G GOTOH ไร้ริ้วรอยเลย สวยครับ โครเมียมสวยงาม มีปั๊มไหมครับ ปั๊ม Japan ด้านบน ปั๊ม G GOTOH ด้านล่างนะครับ ยอดเยี่ยม เช็คเกลียวครับ ใช้งานได้เยี่ยมครับ ถอดออกแล้ว ยอดเยี่ยมครับ ปั๊มสวยงาม มีแหวนและมีเกลียวนะครับ มีแหวนและมีเกลียว โอ้โห ดูเกลียวเลยครับ เช็คการใช้งานครับ ตอนนี้รูร้อยสายอยู่ด้านนี้นะครับกำลังหันหน้ามาหาเรา จะให้หันหน้ากลับไปรอบนึงนะครับ หมุนไปรอบนึงนะครับเริ่มหมุนไปแล้วนะครับ หันหน้าไปทางนู้นแล้วนะครับ หนึบมากเลยนะเนี่ย ลูกบิดมันหนึบมันหนักบิดก็รู้แล้ว คนละเรื่องเลย ลูกบิดจีนเนี่ยมันบึ้ดเลย เกาหลีจีนเนี่ย หันหน้ากลับมาแล้วนะครับ ใช้งานได้ดี สภาพทั้ง6ตัวดูแล้วนะครับ แถมน็อตให้นะครับ ยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ น็อตลูกบิด แต่ดูจากหัวแล้วก็ยังสวยอยู่นะ นี่น็อตเดิมๆเขาเลยนะครับ ยังไม่หวานนะครับ ถือว่าเป็นของแถมไปนะครับ น็อต6ตัว เดี๋ยวชมราคาที่หน้าโพสต์เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ